รู้ไหมครับเรากินแคลเซียมกันเยอะ แต่หลายคนไม่รู้ว่าแคลเซียมอาจไม่เข้ากระดูกถ้าขาดสิ่งนี้ สิ่งนั้นก็คือวิตามิน เค ทู วิตามิน เค ทู ทำหน้าที่พาแคลเซียมไปเก็บในกระดูกและฟัน ไม่ให้แคลเซียมลอยในเลือดไปเกาะในหลอดเลือด ซึ่งอาจทำให้หลอดเลือดแข็งตัวหรือเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ ทำไมต้องกินวิตามิน เค ทู คู่กับแคลเซียมและวิตามินดี เพราะวิตามินดีช่วยดูดซึมแคลเซียม แต่วิตามิน เค ทู จะช่วยพาแคลเซียมไปเก็บให้ถูกที่ ถ้าไม่มี เค ทู แคลเซียมอาจจะไปสะสมผิดที่ครับ วิตามิน เค ทู เจอในอาหารอะไรบ้าง ได้แก่ นัตโตะ ชีสหมัก ไข่แดง ตับ และเนื้อสัตว์ครับ และสำหรับคนที่กินแคลเซียมและวิตามินดีเสริม การเสริมวิตามิน เค ทู จะช่วยให้การดูแลกระดูกของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น สรุปสั้นๆนะครับ ถ้าอยากให้แคลเซียมเข้ากระดูกจริง ต้องให้ร่างกายได้ เค ทู คู่กับแคลเซียมและวิตามินดี เพื่อป้องกันกระดูกพรุนและดูแลหัวใจไปพร้อมกัน เพราะสุขภาพกระดูกและหัวใจสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ